กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับและคุณก็อยู่ผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะและสิ่งที่เราจะมาทำกันในวันนี้ก็คือมารับ Valor Pass ซีซั่นใหม่ก่อนใครเพื่อนนะครับผมซึ่ง Valor Pass ซีซั่นนี้เป็นอะไรที่โดดเด่นนะครับซึ่งไม่ใช่กรอบนะแต่จะเป็น skin ของตัวไอรินะครับผมแล้วทำไมผมยังไม่ได้รับส่วนลด 99% วะเนี่ยเอาเป็นว่า season pass ของซีซั่นนี้นะครับผมบอกเลยเด่นสุดคือตัวไอริเพราะอะไรเนี่ยเหรอให้ผมไม่พิลีพิไลอ้อมอะไรไปไกลแล้วกันบอกไว้ก่อนเลยว่า skin Valor Pass ของไอรีเนี่ยเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างกว่า Dimension ซะอีก พูดแล้วเสียใจชะมัดญาติเลยวะซื้อ Dimension มากี่พันวะเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าใครกำลังตัดสินใจซื้อนะครับผมดูคลิปผมนะจ๊ะเริ่มต้นมาที่ skin ของไอรินะครับผมบอกเลยว่าโอ้โห โคตรสวยโคตรเด่นโคตรอลังการงานสร้างคือมันสวยสุดๆนะเป็น skin Valor Pass ที่ด้วยทำไมทำมาสวยสวยมากสวยเกินแล้วเอฟเฟกต์ตะการตาส่วน skin ที่2เป็น skin ของจีน่านะครับกดข้ามไปเร็วเลย ลิ้นและนี่ก็เป็นชิ้นส่วนของ skin ไอรีนะครับผมและก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นมาแกงก้านะครับผมซึ่งก็ เอฟเฟกต์ถามว่าสวยไหมก็สวยแหละเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับผมเอาล่ะเหลืออีกอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมอยากดูใช่ไหมล่ะคำตอบนั้นก็คือกรอบและนี่ก็คือกรอบของ Valor Pass ซีซั่นนี้นะครับผม เต็มใจขยับไหมนะ ขยับอยู่มั้ง ขยับแหละหลีตามองก็ดูแหละว่าขยับ ซึ่งกว่าคลิปนี้จะลงนะครับผมก็น่าจะรักษาตัวเองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมภูมิแพ้เนี่ยมันก็เลยขึ้นจมูกตัน ภาคตัวละครสมเกียรติสมศักดิ์นี่ยังกับเป็ดเลยคุณผู้ชมภาคตัวละครอื่นนี่แทบไม่ได้เลยเอาเป็นว่าขอโทษมาณที่นี้ด้วยครับผมถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ของเฮ้ย ลิ้น จมูกถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ผมก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์คนละ1ครั้งกด sub คนละ1ครั้งถ้ากด sub แล้วไม่ต้องกด sub อีกรอบนะคอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูคนนี้นะครับผมเอาล่ะพี่ลีพี่ไลล่ำไพ เอาเริ่มเกมกันเลยดีกว่ามาและนี่ก็คือ skin ไอริ Dimension Breaker นะครับผมซึ่งสามารถแปลงร่างเปลี่ยนร่างได้แบบโอ้โหจากสาว mage สวยเท่เก๋แบบจัดจัดเก๋ที่ไม่ใช่เอ๋อะเอฟเฟกต์แลดูตะการตางานสร้างแต่ความจริง เอฟเฟกต์แทบไม่มีอะไรเลยและตัดภาพมาที่ไอริ skin ใหม่นะครับผมซึ่งเป็นแค่ skin ของ Valor Pass ราคาไม่ได้แพงมากแถมมีชิ้นส่วนให้เปลี่ยนด้วยนะบอกเลยว่าเจ๋งเป้งเรื่องเอฟเฟกต์เนี่ยผมบอกล่วงหน้าเลยว่าสวยกว่าไอริ
The
Dimension Slash ค่อนข้างที่จะเยอะเลยเสียอย่างเดียวแค่ไม่มีท่า warp นะครับผมเอาเป็นว่ายินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่โคตรวิมหากาพย์ skin Valor Pass ที่เอฟเฟกต์สวยกว่า Dimension Breaker ก็อย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับผมว่าตัวน้องเป็น skin Valor Pass ไม่ได้มีท่า warp นะครับผมแต่เรื่องเอฟเฟกต์เนี่ยดูแค่เอฟเฟกต์ skill หนึ่ง เอฟเฟกต์ตี บอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกเอฟเฟกต์ skill หนึ่ง เป็นไงล่ะ เจ๋งเป้ง เจ๋งสุดๆ ส่วนการตีครบ stack นะครับผม 3 ครั้งจะเป็นการปาดแบบไขว้ดาบนะครับผม ซึ่งก็จัดอยู่ว่าสวยอยู่นะทำเป็นเล่นไป skill 2 ที่ใช้เคลื่อนที่นะครับผมเอฟเฟกต์ไม่ได้หวือหวา แต่มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่มันคุ้มกับราคาที่เราจ่ายอ่ะ เราเปิดรายการใหม่เลยดีกว่า จ่างูรีวิว ชื่อก็ธรรมดาไป มันต้องเป็นชื่อเก๋ๆกว่านี้ งูรีวิว งิวรีวู งิวรีวูดีกว่า นี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรอภิมหากาพย์งิวรีวู และที่เด็ดที่สุดของ skin นี้นะครับผมก็คือ ultimate คือแบบ อลังการงานสร้างจัดๆว่าแต่แรดมันจะหนีไปไหน <laughs> แรดจ๋า หมอบตัวซะเถอะแรดหนีไม่รอดหรอกทางเราล้อมไม่หมดแล้ว ออกมาก็ตายแรดหมอบตัวซะ <laughs> แกไม่รอดแน่คนอย่างแกน่ะไม่รอดเด็ด
You have been defeated. An ally has been defeated.
อิวเอาเป็นว่าลืมเรื่องเมื่อกี้ไปแล้วเรามาดู ultimate อีกหนึ่งรอบนะครับผมสวยงามงานสร้างกันเลยทีเดียว อยู่สองครับพี่พอเนื่องจากตัวผมเป็น main ฉี่นะครับผมถนัดเล่นฮีโร่ที่มันแบบตุ้มตามตุ้มตาม burst damage ไวๆฆ่ากันเร็วๆจัดแบบแรงๆหนักๆแต่พอมาเล่นไอรีแล้วคุณผู้ชมดูนี่นะ โอ้ยกว่าจะผ่านได้แต่ละตัวถ้าเป็นฉี่แพนด้าน่าจะตายได้3รอบแล้วนะ nerf คลิกซี่ทีครับ GM อุ๊ย ว้ายตายแล้วลืมขายของ <laughs> และสำหรับใครต้องการจะเติมเกมนะครับผมก็ได้เลยเพจพ่อมด Clever Pay นะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ID จิ้มได้เลยที่ลิงก์ล่างถูกก็เติมเองแบบ 100% และอย่าลืมใช้ Code ส่วนลดของผมรับส่วนลดเพิ่มอีก 1% และก็ท้ายคลิปนี้มีการรีวิว skin มากังก้านะครับผม จะมีคนดูถึง5นาทีไหมนะสมเกียรติกับสมศักดิ์ไม่อยู่ไม่ค่อยมีคนดูคลิปนานๆเลยอะแง่ บอกแล้วเป็นความผิดของพ่อมด Clever Pay และเนื่องด้วยเราอยู่ในรายการงิวรีวิวผมขออนุญาตออกความคิดเห็นอะไรนิดนึงหน่อยนะครับผมขอออกความคิดเห็นเรื่องไอรินะครับไอรินี่เป็นฮีโร่ที่แบบใช้ของอย่างกับ carry ดีไม่ดีหนักกว่า carry บางตัวซะอีกกว่าจะเกิดกว่าจะเข้า fight กว่าจะสู้ได้โอ้โหต้องอาศัยจังหวะต้องดูเกมดูแผนที่กว่าจะเข้าได้แต่ทีไม่ใช่บึ้มบั้มเข้าไปได้เลยแบบฉีมันไม่ใช่แบบนั้นอ่ะผมพูดมาขนาดนี้แล้วขอร้องเถอะครับ GM nerf คลิกซี่ตอนนี้ผ่านมาเกือบ10 นาทีนะครับคุณผู้ชมเรามาเล่นกับเพื่อนกันบ้างดีกว่าขออนุญาตใส่ของแบบเต็มที่นะขออนุญาตแบบบึ้มบ้ามสักทีเถอะผลรวมเป็นไงกว่าจะ burst ตายแต่ละตัวโอ้ย ถ้าเป็นฉีนี่ตาย 3-4 ตัวแล้วนะผมพูดขนาดนี้ก็ nerf คลิกซี่เถอะ GM ในนาทีที่กำลังจะ 13 นะครับผมมี item อยู่ 4 ชิ้นรองเท้า ดาบแดง โอมินิอาร์ม แล้วก็ดาบไอ้เนี่ยกดจำชื่อมันไม่ได้สักที เรียกว่าได้ว่าของเยอะและของใหญ่มากคุณผู้ชม ได้เวลาเปิดหัวเปิดตัวแบบอลังการงานสร้างว่าแต่กลายเป็นลูกไก่ยังไงวะเนี่ยเรียบร้อยครับคุณผู้ชม เป็นไงล่ะ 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 ยังไม่ตายได้ไง กูยังไม่ตายได้ยังไง ถ้าของมามันก็เกิดแล้วก็เกิดแรงมากเกิดหนักมาก แต่มันก็ยังเป็นไอรีอยู่วันยังค่ำอ่ะ nerf คิกซี่เถอะ GM เอาล่ะ เรามาดู skin ใหม่ฝั่งมากันก้ากันบ้างครับผม ซึ่งขณะนี้ผมใช้เป็นบัตรเช่าบัตรทดลองนะครับผมเนื่องจาก valor pass season ใหม่ยังไม่ได้เข้านะขณะนี้ เอาเป็นว่า main มากันก้าเนี่ยน่าจะชอบใจอยู่นะ ซึ่งส่วนตัวผมก็มองว่า effect skin ก็ค่อนข้างใช้งานได้ แต่ตัวฮีโร่ก็ได้อยู่มั้งไม่ค่อยเห็นคนจับมาเล่นกันเท่าไหร่ เอาเป็นว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรอภิมหากาพย์ มากังก้า ก็แค่มากังก้า เริ่มต้นที่ skill หนึ่งของดิมากังก้ากันครับผมค่อนข้างที่จะสวยนะ เหมือนดวงวิญญาณหรืออะไรสักอย่างเนี่ยหมุนวนรอบๆ ซึ่งไม่แย่นะ ในส่วนตัวผมคิดว่าไม่แย่เลย แล้วก็มาดู skill 2กันนะครับผม skill นี้ผมนำเหนอเลย ไม่เลวเลยใช่ไหมล่ะ แล้วก็ skin นี้ stack บนหัวจะเป็นรูปเปลวไฟนะครับผมซึ่งไว้ผมจะมาบอกข้อเสียทีหลังว่าข้อเสียมันเป็นยังไงสำหรับ skin นี้นะครับผม และตอนนี้ผมได้ ulti มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งให้ผู้ชมจับตาดู fight นี้ดีๆนะครับผมว่ามีอะไรที่ค่อนข้างแปลกๆไปไหมมีอะไรที่มันผิดปกติจากดั้งเดิมหรือเปล่า ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกดูบนหัวใครดีนะดูบนหัวใครดีเอ่ย เฉลยนะครับผมสิ่งที่มันยากสำหรับ skin นี้ก็คือเลขบนหัวไม่ใช่เลขแอโรบิกนะครับผมแต่จะเป็นเลขโรมันครับเห็นไหม เห็นไหมบนหัวลิงน่ะนั่นแหละครับสำหรับใครที่ดูเลขโรมันไม่เป็นเนี่ยก็จะเอ๊ะตอนนี้มีกี่ stack บนหัวมันแล้ววะอะไรประมาณนี้และ stack บนหัวเราเนี่ยจะเป็นดวงไฟสีเขียวนะครับผมแต่ก็ยังเป็นเลขโรมันอยู่ ซึ่งสำหรับผมมันดูสวยนะ แต่บางครั้งเราต้องการความไวมากกว่านั้นอ่ะเราอยากรู้ว่าเอ๊ะมันกี่ stack แล้ววะแล้วผมไม่ช่ำเลขโรมันเราก็ต้องมาคิดว่าเอ๊ะตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามมีกี่ stack แล้ววะหรือจริงๆแล้ว skin นี้เหมาะสำหรับคนที่ฉลาดกว่าผม <laughs> เพราะผมเป็นคนเห็นเลขโรมันแล้วแบบเอ๊ะไอ้ขีดนี่มันเท่าไหร่วะไอ้ V นี่มัน5หรือมัน6วะประมาณเนี้ย get ปะ get เถอะ skin อะสวยแต่รูปเกมอะห่วยแตกห่วยแตกเอาเป็นว่าสวยแค่ skin ก็พอส่วนฝีมือไม่ต้องก็ได้ ไม่ใช่ main มากังก้าเนาะ ไม่ใช่ main ตัวอะไรเลย นอกจากใช่อีเล่นอ่อนก็บอกไว้ก่อนเลยไม่ใช่ main เฮ้ยใช่ไหมล่ะเฟนิกซ์ bye bye โอ้โหแต่ตอนผ่าเนี่ยมันก็สวยใช้ได้นะ ไม่ใช้ใช้ได้อะมันสวยเลยแหละ ไอเราก็แค่มากังก้า skin valor pass จะเอาอะไรไปสู้กับเขานาคอ skin ขี้ลัว แค่ skin เราก็แพ้แล้ว ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นหรอก <laughs> เล่นไม่ดีโทษ skin ไว้ก่อน <laughs> ถ้ามีคนแบบผมสัก10 คนชาติเจริญเลยบอกก่อน เอาล่ะเรามาให้คะแนนของ Valor Pass ซีซั่นนี้กันครับผมซึ่ง Valor Pass ซีซั่นก่อนๆเนี่ยผมจะด่าแบบด่าหนักมากด่าแบบด่าหนักสุดๆแต่ Valor Pass ซีซั่นนี้นะครับผมมีแค่กรอบให้ผมด่าส่วน skin จินน่าก็มันไม่มีอะไรอ่ะมันมีแค่ตัวโมเดลที่เปลี่ยนแปลงมาเฉยๆเอาล่ะให้คะแนนกรอบเต็ม10ผมให้ 4 ส่วน skin ไอรีนะครับผมเต็ม10ผมให้เลย 9.5 ให้ในเรื่องความคุ้มค่าด้วยเอฟเฟกต์ก็สวยโมเดลก็ดูดีส่วน skin มังกังก้าเนี่ยผมให้เลยสัก 9 มันชอบนะมันไม่ได้แบบหวือหวาอะไรขนาดนั้นด้วยความที่ว่ามันเป็น skin Valor Pass อะแต่มันก็อลังอ่ะเข้าใจใช่ไหมเนี่ยทีมพวกผมแพ้เขาทั้งที่ทีมพวกเขาออก2คนน่ะเมิดคำซีเบลกันเลยทีเดียวเชียวเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมหากมีอะไรผิดพลาดไปเนี่ยก็กล่าวขออภัยมาในที่นี้ ช่วงนี้ผมอาจจะยังใช้เสียงอะไรไม่ค่อยได้เต็มที่นะผมกราบขออภัยไว้ด้วยกว่าที่จะลงคลิปนี้ผมก็คงรักษาตัวตัวเองน่าจะเสร็จแล้วมั้งไม่รู้อากาศเปลี่ยนบ่อยคนเป็นโรคภูมิแพ้เราก็บอกไม่ได้ด้วยว่าตอนไหนภูมิแพ้เราจะขึ้นช่างเหอะเอาเป็นว่าอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายและจิตใจนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมปุยปุยไว้จะกลับมาฮาทนดูไม่ฮาไปก่อนอย่าเพิ่งรีบดิดู ดีกันนะ